สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหนุ่ยก็จะมารีวิวของนะแต่ว่าไม่ได้รีวิวของจาก Amazon นะหลังจากที่รีวิวไปหลายรายการมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะมารีวิวของจากร้าน Can Do นะครับหรือว่าที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันในนามของร้าน100เยนนะครับแต่ว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้ราคา100เยนอย่างที่ทุกคนจะซื้อได้ตามปกติกันนะครับแต่นี่มันคือเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือ Handy Vegetable Cutter นะครับหรือว่าเครื่องปั่นนะครับโดยใช้อัตโนมือนะไม่ได้เป็นอัตโนมัติแบบใช้มอเตอร์นะอันนี้ก็คือเราจะใช้ลักษณะการดึงนะครับให้ข้างในเนี่ยมันจะมีตัวมีดนะครับให้มันปั่นอยู่ข้างในนะครับโดยการใช้แรงของคนเรานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนราคามันเป็นสินค้าพิเศษนะที่นำมาจัดขายนะครับที่ราคามากกว่า100เยนนะอันนี้เวลาไปช่วงนี้เนี่ยแคนดูเท่าที่หน่วยสังเกตเนี่ยเขาก็จะมีของที่ ราคามากกว่า100เยนเนี่ยมาขายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้เองนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องบดแบบอื่นๆหรือว่าจะเป็นสินค้าที่มันมีความพรีเมียมมากกว่านะครับแบบอารมณ์แบบใช้วัสดุที่ดีกว่าหรือว่ามีมาตรฐานอะไรบางอย่างที่ดีกว่าสินค้า100เยนแบบทั่วไปนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับว่าอันเนี้ยเขาก็จะเขียนไว้ว่า330เยนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็อาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะว่าอันไหนราคาเท่าไหร่อย่างไรนะครับแต่ อย่างไรก็ดีเนี่ยเวลาที่เราจะคิดเงินอะไรเงี้ยทางเคาน์เตอร์ทางแคชเชียร์เนี่ยเขาก็จะ บอกเรานะครับว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ราคา100เยนนะอันนี้จะเป็นราคา330เยนนะเราก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับแบบว่าเราอาจจะถ้าสมมุติว่าเราหยิบมาผิดจริงๆแล้วราคามันเกินกว่าที่เราจะรับได้เราก็อาจจะบอกว่าเราไม่เอาก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะอันนี้หนุ่ยคิดว่าน่าจะเป็นสินค้าที่ดีอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าหนุ่ยเอามาลองใช้ดูแล้วนะครับแล้วก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะสำหรับวัสดุที่เขาใช้นะมันก็จะเป็นแบบพวก stainless steel อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ทนอุณหภูมิได้ถึงมากสุด70องศาเซลเซียสนะครับ ถามว่าสินค้าอันนี้เนี่ย ผลิตมาจากที่ไหนนะครับอันนี้จะเป็น made in China นะครับตอนนี้เนี่ยรายการสินค้าในร้านร้อยเยนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่ made in Japan อย่างสมัยแบบเมื่อก่อนเมื่อนานมาแล้วนะตอนนี้ก็จะมี made in China ค่อนข้างเข้ามาเยอะขึ้นนะครับโดยการเอามาปั่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาใช้กับพวกแครอทใช้กับกระเทียมอะไรอย่างนี้ได้นะแต่ว่าหนุ่ยก็ไม่กล้าใช้กับอะไรที่มันแข็งมากๆนะครับก็คงจะแบบว่ามีการหั่นบ้างเล็กน้อยนะแล้วก็เพื่อให้มันลดการเรียกว่าความแข็งหรือว่าให้ลดการอาจจะทำลายตัวมีดของเราได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสินค้าจริงๆเป็นยังไงบ้างนะครับ และนี่ก็คือสินค้าจริงๆของเรานะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะก็รูปทรงนะก็เป็นเหมือนเครื่องปั่นโดยทั่วไปนะแล้วก็จะมีที่ดึงอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยพอดึงปุ๊บข้างในมันก็จะทำการปั่นแบบนี้ นะครับตอนแรกอ่ะหนุ่ยดึงแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะปั่นได้ขนาดไหนเชียวนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนดีกว่าเนาะอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวล็อกนะครับที่ล็อกกับตัวแกนของใบมีดนะครับซึ่งตัวใบมีดเนี่ยเราก็สามารถที่จะดึงเอาออกมาได้แบบนี้นะครับนี่คือตัวใบมีดของเรานะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ใบมีดด้วยกันนะเราก็สามารถที่จะเอาออกมาแบบนี้แล้วก็เอามาทำความสะอาดได้นะครับส่วนด้านล่างก็จะมีแกนอีกอันนึงนะครับเป็นแกนเล็กๆที่เอาไว้ใส่ไว้ล็อกตัวมีดตัวแกนของมีดเอาไว้นะครับส่วนด้านล่างพื้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นด้านๆแบบนี้ให้มันยึดเกาะกับพื้นผิวของโต๊ะได้นะครับวิธีการประกอบก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยก็คือใส่แกนของใบมีดลงไปแบบนี้นะครับและหลังจากนั้นเราก็เอาฝานะครับเข้ามาแล้วก็ประกบเข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ ตรงข้างบนตรงนี้มันก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับแล้วก็เล็งให้มันตรงแล้วก็ทำการล็อก แบบนี้เราก็จะดึงออกไม่ได้แล้วนะครับมันก็จะล็อกอยู่แบบนี้นะแล้วเราก็สามารถที่จะดึงอย่างนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าหากว่าหนุ่ยใช้กับการที่เอามาบดกระเทียมนะครับแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม หลังจากที่เราทำการล้างแล้วก็ปอกกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ลงไปในนี้กันนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝากลับไปตามปกติครับ นี่เราก็จะได้ออกมาละเอียดขนาดนี้เลยนะครับทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคลิปวิดีโอของหนุ่ยในวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะแล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะซื้อแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าในคุณภาพของมันเป็นอย่างไรนะครับก็ดูได้จากคลิปวิดีโอของหนุ่ยได้เลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้นำไปประกอบกับการตัดสินใจซื้อสินค้าในร้านแคนดูหรือร้านร้อยเยนหรือว่าสินค้าที่ไม่ใช่ร้อยเยนในอนาคตต่อไปนะครับก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของหนุ่ยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ยในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าอยากมีอะไรมาพูดคุยกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย